กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ aew Dynamite วันที่ สี่ มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้เรื่องที่น่าสนใจใน Dynamite เนี่ยก็จะมีเรื่องการเจอกันครั้งแรกนะครับของ Ricky Starks แล้วก็ Chris Jericho การชิงแชมป์ aew World Tag Team Champion นะครับ The Acclaim เนี่ยจะป้องกันแชมป์กับ Jeff Jarrett แล้วก็ Jay Lethal การชิงแชมป์ ที เอ็น ที Champion ครับ Samoa Joe จะป้องกันแชมป์กับ Darby Allin วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้นะครับเริ่มมาด้วยคู่แรก Ricky Starks เจอกับ Chris Jericho นะครับตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีเลยทุกคนถึงแม้ความเร็วของแมตช์เนี่ยมันจะค่อนข้างเนิบนะครับแต่ว่าในทุกๆท่าที่ใส่กันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจการพลิกกลับการชิงจังหวะต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีทั้งสองฝ่ายมีความรู้ความเท่าทันกันมากๆในตัวแมตช์นะครับคือจะใส่ให้ติดแต่ละท่าเนี่ยจะต้องมีจังหวะสองจังหวะสามถือว่าเป็นอะไรที่ดูสนุกนะครับเพราะว่ามันพลิกกันไปพลิกกันมาแม้ช่วงท้ายเนี่ยการเช็คของกรรมการมันจะดูแปลกๆไปสักหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับตอนจบเนี่ยริกกี้สตาร์คใส่ spear กดนับสามเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับกลุ่มของเจริโก้เนี่ยขึ้นมากระทืบริกกี้สตาร์คจนกระทั่งแอคชั่นแอนดาร์ตี้ออกมาช่วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็โดนกระทืบไปอยู่ดี ตัดภาพมาที่แฮงแมนเพจเปิดตัวออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บนะครับแฮงแมนเพจบอกว่า มันไม่มีอะไรที่ฉันอยากจะทำมากไปกว่าการออกมาบอกกับพวกคุณทุกคนว่าฉันพร้อมที่จะปล้ำ แต่ว่าหมอเนี่ยบอกว่าฉันยังไม่พร้อมฉันยังไม่หายดี ฉันเองยังไม่อยากเจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์ตอนนี้เพราะว่าฉันไม่อยากมีเรื่องและจะต้องพักมากไปอีกสัปดาห์หนึ่งต่อไปเรื่อยๆสิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยก็เหมือนกับสิ่งที่จอห์นม็อกซ์ลีย์ต้องการนั่นแหละ หลังจากนี้เนี่ยฉันจะไปเช็คสมองให้เรียบร้อยตรวจดูสิ่งต่างๆเพื่อยืนยันว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยฉันจะได้พร้อมจริงๆและเมื่อถึงเวลาฉันจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะว่าฉันจะได้กระทืบหน้าของจอห์นม็อกซ์ลีย์ จอห์นม็อกซ์ลีย์เปิดตัวออกมานะครับจอห์นม็อกซ์ลีย์บอกว่าฉันตกใจนะเนี่ยที่นายโผล่หัวออกมาหลังจากทุกอย่างที่นายเจอ ฉันเริ่มที่จะเบื่อแล้วเหมือนกันที่ทุกคนชอบอะไรแบบนี้การออกมากระทืบของเราสองคนการแต่งตัวงี่เง่างี่เง่าของแฮงแมนเพจฉันปล้ำมาตลอดสองเดือนทั้งๆที่ฉันบาดเจ็บฉันขึ้นปล้ำไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนก็ตาม นายทำเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อหลังจากสิ่งที่ฉันทำกับนายคาวบอยนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันไม่ชอบขี้หน้านาย แฮงแมนเพจบอกว่า นายคิดว่าฉันโกรธนายเพราะว่านายน็อกฉันงั้นเหรอ มันจริงอยู่ที่นายน็อกฉันจนหลับแต่ฉันก็เคยโดนน็อกมาหลายต่อหลายครั้งน่าเสียดายที่ครั้งนี้เนี่ยนายคิดว่าฉันโกรธเพราะเรื่องนั้น ฉันโกรธนายเพราะว่านายเรียกฉันออกมาและเล่นมุกตลกโง่ๆต่างหากนายเกือบเอาชีวิตของฉันไปนายเลยคิดว่านายอันตรายจอห์นม็อกซ์ลีย์ที่ฉันรู้จักเนี่ยถึงแม้เขาจะโดนน็อกเขาก็จะลุกขึ้นมาล้างแค้นนั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ นายทำให้ฉันต้องหายไปเป็นเดือนและนี่แหละคือการล้างแค้นของฉัน จอห์นม็อกซ์ลีย์บอกว่า เรื่องตลกอย่างเดียวแถวนี้ก็คือ นายคิดว่าครั้งหน้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิม นายมาเป็นแค่ไอ้งั่งที่อยากมาลองดีกับฉัน ฟังให้ดี ครั้งหน้าเนี่ยนายจะลุกขึ้นมาไม่ได้อีกเลย ตัดภาพมาคู่ สอง นะครับ ชิงแชมป์ aew World Tag Team Champion The Acclaim ครับ เจอกับเจฟ จาเรตแล้วก็เจรีเทิล ตัวแมตช์ถือว่าโอเคเลยนะครับ การปล้ำมีการเข้าออกกันมากพอสมควร อาจจะไม่ได้มีความเป็นทีมให้เห็นมากขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ ท่าต่างๆที่ใส่กันเนี่ยค่อนข้างจริงจัง เราก็ได้ลุ้นอยู่บ้าง แต่ว่าตัวแมตช์เนี่ยเหมือนจะเน้นไปที่การโดนไล่กลับไปของสมาชิกของแต่ละทีมมากกว่านะครับ ซึ่งมันก็เป็นการเล่าเรื่องที่ดีแหละ ตอนจบเอโทนี่โบวินเนี่ยรวบกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่จิมมี่เฮเทอร์แล้วก็บิทเบเกอร์นะครับ พวกเธอเนี่ยคิดว่าใครจะเป็นคู่หูของเซเรยาในสัปดาห์หน้า บิทเบเกอร์บอกว่า ฉันคิดว่าคำถามก็คือเซเรยาเนี่ยเข้าใจอะไรบ้าง ตั้งแต่เธอเข้ามาที่นี่ เธอเข้าใจแฟนๆ นักมวยปล้ำ เธอเข้าใจครอบครัวของพวกเราหรือเปล่า เธอไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยซ้ำ เธอไม่เข้าใจว่าพวกเราเนี่ยมีความหมายต่อ aew และ aew มีความหมายต่อพวกเรา พวกเราเป็น aew แท้ๆนะ พวกฉันสองคนเนี่ยมีอะไรคล้ายๆกัน เพราะว่าพวกเราเริ่มจากที่นี่เหมือนกัน พวกเราอยู่ที่นี่ตั้งแต่เริ่มและก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด ฉันไม่รู้ว่าเซเรยาเนี่ยจะรู้ไหมว่านักมวยปล้ำหญิงที่ยอดเยี่ยมที่สุดกำลังยืนอยู่ข้างเธอ ถึงแม้พวกเราจะไม่ชอบพวกนั้นเนี่ย แต่ว่าทั้งชิดะแล้วก็โทนี่สตอมคือนักมวยปล้ำหญิงที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ฉันก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเซเรยาถึงเลือกคู่หูของเธอไม่ได้ เซเรยาเธอไม่ได้มีผลกับที่นี่ จิมมี่เฮเทอร์เนี่ยเป็นแชมป์และฉันเป็นบอส จิมมี่เฮเทอร์เป็น killer ส่วนฉันคือ pillar ของที่นี่ ตัดภาพมาที่จังเกิลบอยแจ็คแพรรี่นะครับ จังเกิลบอยบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยฉันไม่เหลือใครสักคนเคียงข้างฉันเลย แต่ว่าฉันอาจจะพูดเร็วไปหน่อยบิ๊กบิล ลีโมริอาตี้ ฉันเห็นแล้วว่าพวกนายเนี่ยอยากมีปัญหากับฉัน เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้า ฉันกับฮุกจะจัดการพวกนายเอง ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับไบรอันเดนสันเจอกับโทนี่นิส ตัวแมตช์ดีเลยครับ แม้ว่าตัวแมตช์เนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นมากๆนะ แต่ว่าการโจมตีทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรง จริงจังแล้วก็รวดเร็วนะครับ ถึงแม้มันจะสั้น แต่ว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถว้าวได้ในแทบทุกช็อตของแมตช์ ตอนจบเนี่ยไบรอันเดนสันใส่ Regal Stretch เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับไบรอันเดนสันบอกว่ามันรู้สึกดีมากที่ได้กลับบ้านอีกครั้ง ฉันรู้สึกกระชุ่มกระชวยมาก และตอนนี้เนี่ยฉันพร้อมที่จะสู้ต่ออีกยกหนึ่ง เอ็ม เจ เอฟ เสนอหน้าของนายออกมา เอ็ม เจ เอฟ เปิดตัวออกมานะครับ และ เอ็ม เจ เอฟ ก็บอกว่า เดี๋ยวนะ นี่นายอยากสู้กับฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางซะหรอก ฉันไม่ใช่พวกบ้าเหมือนนายนะ ฉันไม่เอาร่างกายของฉันเนี่ยไปเจ็บปวดเพื่อไอ้คนดูพวกนี้หรอก ยังไงฉันก็ไม่สนมันอยู่แล้ว นายมาเป็นพวกบ้ามวยปล้ำชอบความรุนแรง แต่ฉันไม่ นั่นทำให้ฉันพิเศษกว่าพวกนาย ไอ้คนพวกนี้เนี่ยชอบเรียกชื่อนายทุกๆสัปดาห์ แต่ด้วยความเคารพนะไบรอัน ถ้าดีนมาเลนโกมีลูกสักคนเนี่ยเขาอาจจะดังกว่านายมากๆก็ได้นะ เพราะว่านายเนี่ยดูเหมือนแพะ มันไม่ได้ทำให้นายดูเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด และถ้ามันจริงแล้วก็ฉันคงช็อกน่าดูที่เห็นแม่ของนายเนี่ยมีผัวเป็นแพะแบะแบะ แล้วก็มีนายออกมา ไบรอัน แอนเดอร์สันบอกว่าฉันชอบมุกตลกของนายนะ เพราะว่าฉันเองก็ได้ยินคนหลังฉากเนี่ยซุบซิบกันถึงเรื่องที่แม่ของนายเนี่ยมีสารพัดนับร้อยผัว แม่ของนายเนี่ยอาจจะลอกกับทุกคนในสนามนี้ไปแล้วก็ได้ หรือไม่แน่นะ แม่ของนายเนี่ยอาจจะกำลังลอกกับใครสักคนอยู่ในสนามแห่งนี้ก็ได้ ใครเคยฟัดกับแม่ของ เอ็ม เจ เอฟ ยกมือขึ้นพวก เอ็ม เจ เอฟ บอกว่านายคิดว่านายเป็นใคร นายคิดว่านายเจ๋งมากเหรอวะ มันไม่มีทางเป็นอย่างนั้น เพราะว่าฉันมีแชมป์เป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะงั้นฉันก็เลยสงสัยว่าใครมันขี้อิจฉาและอยากใช้ชื่อเจ้าแห่งวงการมวยปล้ำ ฉันไม่เหมือนนายหรอกนะ ฉันบอกว่าฉันคือสุดยอด เพราะว่าฉันคือสุดยอดของธุรกิจนี้ ไบรอัน แอนเดอร์สันบอกว่าหุบปากสักที พวกเราฟังมามากพอแล้ว และฉันคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องสู้กัน เอ็ม เจ เอฟ บอกว่าเดี๋ยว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 สิวะ นายอาจจะไม่ได้เข้าใจนะ แต่ว่าฉันมาที่นี่เนี่ยเพื่อช่วยให้นายมีชื่อเสียงมากขึ้นไอ้หนู ที่นี่ไม่ใช่ที่เล่นมวยปล้ำ และถ้านายอยากจะสู้กับคนที่เก่งที่สุด นายจะต้องเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งซะก่อน ฉันเลยใจดีไปคุยกับไอ้เนิร์ดโทนี่คานมาให้ เขาบอกว่าถ้านายปล้ำทุกสัปดาห์ในไดนาไมต์และสามารถเอาชนะได้จนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ นายอาจจะได้กลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง ไบรอัน ฉันเข้าใจว่านายอยากจะคว้าโอกาสนี้ไว้ และถ้านายทำได้จริงๆ ฉันจะให้นายท้าชิงแชมป์เส้นนี้แบบไม่มีข้อแม้อะไร ไบรอัน แอนเดอร์สันบอกว่า ไม่ ไม่ล่ะ ฉันจะออกมาปล้ำตามที่ฉันต้องการโดยไม่สนเรื่องของเวลา จนกว่าฉันจะกลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง และฉันค่อยไปชิงแชมป์จากนาย เอ็ม เจ เอฟ บอกว่า ไม่ ไม่ได้ โทนี่คานไม่ได้คุมบริษัทนี้ อี วี พี ไม่ได้คุมบริษัทนี้ ฉันเป็นคนคุม เพราะฉะนั้นถ้านายไม่ทำตามที่ฉันบอก นายจะไม่ได้สิทธิ์ชิงแชมป์อีกเลยจนกว่าสัญญาของฉันจะหมดลง มีแค่สองทางเท่านั้น ไบรอัน ทางของฉันหรือไม่มีทาง ไบรอัน แอนเดอร์สันบอกว่าเพื่อน เอางี้ดีกว่า ฉันจะทำตามเงื่อนไขของนาย ถ้านายทำตามเงื่อนไขของฉันใน Evolution เอ็ม เจ เอฟ บอกว่าเอาเลย ฉันไม่สน นายจะมีเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่นายเลยละกัน ไบรอัน แอนเดอร์สันบอกว่า เอาเถอะ ฉันไม่ค่อยเข้าใจเงื่อนไขที่นายต้องการสักเท่าไหร่ นายเรียกตัวเองว่าสุดยอดของนักมวยปล้ำ แต่ว่าแมตช์ที่เราจะเจอกันมันจะเป็นการทดสอบว่านายเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำจริงๆไหม ฉันขอท้านายแบบ Iron Match หนึ่งชั่วโมง นายกล้าหรือเปล่าไอเด็กใส่ผ้าอ้อม ฉันจะจัดการทุกคนที่นายเลือกมาจนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ และเมื่อถึงเวลาที่เราเจอกัน ฉันจะเปิดโปงนายว่านายเนี่ยมันกระจอก นายมันไม่มีแรงมากพอ นายไม่มีฝีมือ ทุกอย่างที่นายทำเพื่อไม่ต้องปล้ำเนี่ยไม่ใช่เพราะว่านายไม่แคร์ แต่นายกระจอกเกินกว่าจะปล้ำในทุกๆสัปดาห์ หลังจากที่ฉันเปิดโปงนายต่อหน้าทุกคนเนี่ย ฉันจะกระทืบหัวนายให้จมตีน ตัดภาพมาคู่สี่นะครับ Swerve Strickland เจอกับ เอ อาร์ Fox ตัวแมตช์ออกมายอดเยี่ยมทุกคน ช่วงแรกๆเนี่ยมันคือการโชว์เทคนิคกายกรรมที่ดีนะครับ การตีลังกาและอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างน่าจะว้าวแล้วก็น่าประทับใจนะครับ การใส่ท่าต่างๆในแมตช์ก็มีการนำร่องก่อนเสมอ อย่างการม้วนมาใส่คัตเตอร์นะครับ หรือว่าม้วนมาแล้วพลิกกลับเป็นท่าอื่นๆ ถึงแม้มันจะดูมีขั้นตอนเยอะก็ตามนะครับ แต่ด้วยความที่ท่ามันสมบูรณ์เนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์ออกมาดูตื่นตาตื่นใจพอสมควรครับ ถือว่าเป็นแมตช์ที่มีเทคนิคแพรวๆที่น่าสนใจมากๆ ตอนจบ Swerve Strickland ใส่ Swerve Stomp กดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์เซเรยา โทนี่สตอม แล้วก็ฮิคารุชิดะนะครับ ถูกสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับบิทเบเกอร์ เซเรยาเนี่ยบอกว่าบิทเบเกอร์เนี่ยพยายามจะเอาทุกอย่างไว้ที่ตัวเอง พวกเราพยายามที่จะกระจายมันออกมา แต่เธอก็พยายามที่จะเอามันกลับไป เธอไม่สมควรทำแบบนั้น โทนี่สตอมเนี่ยถูกแย่งแชมป์ไปก็เพราะว่าพวกนั้น ตั้งแต่ฉันมาที่ aew ฉันเรียนรู้หลาย ๆ อย่าง และฉันนั่งอยู่กับนักมวยปล้ำหญิงที่ดีที่สุดในโลกนี้ ดังนั้นคนที่ฉันเลือกที่จะเป็นคู่หูของฉันในครั้งนี้ก็คือโทนี่สตอม ตัดภาพมาที่เดอะกันเปิดตัวออกมานะครับ ไว้อาลัยให้กับ เอฟ ที อาร์ เดอะกันบอกว่าขอบคุณนะครับทุกคนที่มาที่นี่ เรามาที่นี่เพื่อระลึกถึงยุคสมัยของ เอฟ ที อาร์ พวกเขาเนี่ยช่วยพวกเรามาเป็นปีๆ พวกเขาเป็นแชมป์ Triple A ไอ ดับเบิลยู จี พี พวกเขาเรียกตัวเองว่านักมวยปล้ำเจ็ดดาว แต่สุดท้ายแล้วพวกเราคือนักมวยปล้ำสิบดาว พวกเขาก็เลยโดนกระทืบไป ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเดอะกันไม่มีพ่อคอยช่วย พวกเราเนี่ยไม่มีพ่ออีกต่อไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราสามารถเอาชนะ เอฟ ที อาร์ ได้ด้วยตัวเองบนเวที แถมพวก เอฟ ที อาร์ ก็เริ่มเสียแชมป์ต่างๆ แถมยังทำพอดแคสต์ที่ไม่มีใครฟังอีก ความสำเร็จของ เอฟ ที อาร์ ที่ทำมาตลอด สิบ ปีเนี่ยพังใน สิบ นาทีเท่านั้น เพราะงั้นโปรดไว้อาลัยให้กับ เอฟ ที อาร์ ด้วย เพลงของ เอฟ ที อาร์ ดังขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่มีใครออกมา เดอะกันบอกต่อว่า พวกนายคิดว่าพวกนายจะได้เห็น เอฟ ที อาร์ จริงๆ ใช่ไหม เอฟ ที อาร์ เนี่ยจะไม่มาที่นี่อีก พวกมันจะขึ้นปล้ำที่ไหนไม่ได้อีกเลย แล้วมันจะไม่โผล่มาใน aew เพราะนี่คือยุคสมัยของ The Gun Top Guy Out ตัดภาพมาคู่ ห้า นะครับ เจดคาเกล เลดเวลเวตเจอกับเคียร่าโฮแกน แล้วก็สกายบลู ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับ ไม่แย่เลย ตอนนี้เนี่ยน่าจะถึงเวลาที่สกายบลูต้องมาแบกคนอื่นในแมตช์แล้วนะครับ ในตอนที่เธอสู้กับเรดเวลเวตเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลย แม้จะมีจังหวะติดขัดบ้างนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ไม่ถือว่าแย่นะครับ มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์ในช่วงแรกเนี่ยออกมาค่อนข้างน่าสนใจ และในช่วงที่เธอเป็นฝ่ายโดนยำจากเจดคาเกลนะครับ เธอก็สามารถส่งเสริมให้เจดคาเกลเนี่ยดู overpower ขึ้นไปได้แบบสุดๆเลย ถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ระหว่างแมตช์เนี่ยเรดเวลเวตเดินหนีกลับไปไม่ยอม tag เจดคาเกล ตอนจบนะครับเจดคาเกลใส่ pump kick กดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาที่เจฟจาเรตนะครับ พวกเขาเนี่ยได้rematch ชิงแชมป์อีกรอบหนึ่งใน Battle of the Belt แบบ No Holds Barred Match นะครับ เจฟจาเรตเนี่ยบอกว่าวันศุกร์นี้เนี่ยมันจะเป็นแมตช์แบบไม่มีกฎกติกา การชิงแชมป์ครั้งนี้พวกเราจะกลายเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน ตัดภาพมาคู่ หก นะครับ ชิงแชมป์ ที เอ็น ที Champion ซามูโจเจอกับดาร์บี้อาเลนนะครับ ตัวแมตช์ออกมาโอเคเลยนะฮะ ความใจสู้ของดาร์บี้อาเลนเนี่ยทำให้เราเอาใจช่วยตามนั่นแหละ แม้มันจะไม่ได้มีการได้เปรียบมากนัก แล้วก็โดนอัดเกือบตลอดทั้งแมตช์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันก็น่าเอาใจช่วย หลายๆช็อตที่ดูเหมือนจะไม่รอดแต่ยังฟื้นกลับมาได้เนี่ยมันก็ดูน่าสนใจนะครับ ถึงแม้ตอนจบมันจะดูง่ายไปสักหน่อย แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดี ตอนจบนะครับดาร์บี้อาเลนใส่ Coffin Drop สองทีกดนับ สาม เอาชนะไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกริกกี้สตาร์กและแอคชั่นอันดาร์ตี้นะครับถูกกลุ่มของเจริโก้เนี่ยลุมกระทืบ เหตุการณ์ที่สองนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยจอห์นม็อกซ์ลีย์จะเจอกับแฮงแมนอดัมเพจเหตุการณ์ที่สามนะครับจังเกิลบอยเนี่ยจับคู่กับฮุกท้าเจอบิ๊กบิลแล้วก็ลีโมริอาตี้ เหตุการณ์ที่สี่นะครับไบรอันเดนเนสันเนี่ยต้องชนะไปถึงวันที่แปดกุมภาถึงจะกลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง เหตุการณ์ที่ห้านะครับเซเรียเลือกโทนี่สตอร์มเป็นคู่แท็กทีมเจอกับจิมมี่เฮเทอร์แล้วก็บิดเบเกอร์ เหตุการณ์ที่หกนะครับเรดเวลเวทเนี่ยเดินหนีเจดคาเกลไม่ยอม tag และเหตุการณ์ที่เจ็ดนะครับเดียเคลมเนี่ยต้องป้องกันแชมป์กับเจฟจาเรตแล้วก็เจริเทอร์อีกรอบในแบบไม่มีกฎกติกา สรุปแมตช์กันหน่อยนะครับคู่แรกริกกี้สตาร์กเจอกับคริสเจริโก้นะครับริกกี้สตาร์กสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่สองนะครับชิงแชมป์ aew World Tag Team Champion The Acclaim เจอกับเจฟจาเรตแล้วก็เจริเทอร์นะครับ The Acclaim สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามนะครับไบรอันเดนเนสันเจอกับโทนี่นีสไบรอันเดนเนสันเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่ครับสเวิร์ฟสติกแลนด์เจอกับ เอ อาร์ Fox สเวิร์ฟสติกแลนด์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้าครับเจคาเกลเรดเวลเวทเจอกับเคียร่าโฮแกนแล้วก็สกายบูนะครับเจคาเกลกับเรดเวลเวทเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่หกนะครับชิงแชมป์ ที เอ็น ที Champion ซาโมโจเจอกับดาร์บี้อาเลนดาร์บี้อาเลนสามารถเอาชนะและกลายเป็นแชมป์คนใหม่ ตัวแมตช์วันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยสำหรับตอนแรกของปีนะครับแต่ละแมตช์เนี่ยทำออกมาได้สนุกแล้วก็น่าติดตามพอสมควร คุณภาพโดยรวมของโชว์เองก็ถือว่าดูดีขึ้นนะครับจากการเปลี่ยนจอการเปลี่ยนการนำเสนอตอนเปิดตัวก็ทำให้ product เนี่ยดูดีขึ้นมากจริงๆ ส่วนในด้านของแมตช์นะครับก็ต้องบอกว่าการประกบคู่วันนี้เนี่ยแต่ละคู่ทำได้ดีมากๆ โดยเฉพาะ Swerve Strickland กับ เอ อาร์ Fox นะครับ คู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่ดีที่สุดในโชว์เลยก็ว่าได้ ด้วยความแพรวพราวความสมบูรณ์ความเอ่อ character ของทั้งสองคนเนี่ยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันออกมาน่าดูมากๆนะครับในด้านของดาร์บี้อาเลนเองแม้การปล้ำจะเหมือนเดิม แต่ก็ถือว่าเป็นการจบที่ดีแล้วกันนะครับเพราะว่าปล้ำในบ้านเกิดของเจ้าตัว และการได้แชมป์มันก็คงเป็นอะไรที่ดีมากๆนั่นแหละนะครับก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยแชมป์มันจะเป็นยังไงต่อ ว่าวอร์ดโลเนี่ยจะออกมาล่าแชมป์อีกครั้งไหมเพราะว่าเพิ่งแพ้ไปก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าจะเป็นช่วงพักแล้วคนอื่นเนี่ยเข้ามาล่าแชมป์แทน ส่วนในด้านของคู่ของเจริโก้นะครับที่ผมบอกว่ากรรมการตอนท้ายเนี่ยมันดูแปลกๆไปสักหน่อย ก็คือปกติแล้วเนี่ย aew แทบจะไม่เช็คแขนนะครับถ้าเห็นว่านักมวยปล้ำสลบไปแล้วเนี่ยก็จะยกเลิกแมตช์ทันที วันนี้เองในแมตช์ของไบรอันเดนเนสันนะครับโทนี่นิสเองเนี่ยพอสลบปุ๊บกรรมการก็ยกเลิกแมตช์ทันที แต่ว่าในท่าของคริสเจริโก้นะครับที่เจริโก้เนี่ยกำลังใส่ Wall of Jericho แล้วริกกี้สตาร์กเนี่ยสลบไป กรรมการกลับมาเช็คมือนะครับ และเช็คมือถึง สาม ครั้งเลยทีเดียว และในจังหวะที่ สาม ด้วยนะฮะริกกี้สตาร์กเองก็มือแตะพื้นไปแล้วนะ ถึงจะค่อยๆฟื้นขึ้นมา กรรมการก็ยังไม่ยกเลิกแมตช์นะครับ อันนี้เรามองว่ามันมันค่อนข้างที่จะไม่สมเหตุสมผลจากปกตินิดนึง แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ในด้านของเนื้อเรื่องนะฮะก็มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาพอสมควร ในด้านของ เจ เอ เอส ที่ออกมาลุมยำริกกี้สตาร์กแล้วก็อันดาเด้นะครับ เราคิดว่าก็คงมีคดีกันต่อไปแหละนะฮะด้วยจำนวนคนขนาดนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ เจ เอ เอส ลุมกระทืบริกกี้สตาร์กใช่ไหมครับ อันดาเด้ออกมาช่วย อันดาเด้ก็โดนกระทืบไปอีกคนหนึ่ง เราก็เลยรู้สึกว่าเออหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีคนออกมาอีกหรือเปล่า เพื่อที่จะช่วยริกกี้สตาร์กกับอันดาเด้เนี่ยจัดการกับกลุ่มของเจริโก้จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ในด้านของแฮงแมนก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้มีการอัดกัน ไม่ได้มีการกระทบกระทั่งกันเพื่อไปเจอกันในสัปดาห์หน้าแบบเต็มร้อยนะฮะ ก็เป็นการเรียกเรตติ้งอย่างต่อเนื่องนั่นแหละ เราชอบเรื่องราวแบบนี้พอสมควรนะครับ เพราะว่ามันง่ายและไม่ยืดเยื้อ ออกมาอัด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 กัน แล้วก็ท้าเจอกันนะครับ รอดูว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยตัวแมตช์มันจะเป็นยังไงต่อ ในด้านของเซเรยานะครับที่เลือกโทนี่สตอร์มมากกว่าฮิคารุชิดะ ในมุมหนึ่งเราก็อยากเห็นชิดะ turn heel เหมือนกันนะ ด้วย character ของนางในตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีช่วงที่ดูเอาจริงเอาจังอะนะครับ เรามองว่าถ้านางสามารถ turn heel ได้และทำเนื้อเรื่องดีๆได้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าในการทำแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างการันตีแล้วว่านางทำได้ดีนะครับ จากการที่เจอกับจิมมี่เฮเทอร์เนี่ยตัวแมตช์ออกมาดีค่อนข้างดีมากๆ ดังนั้นเนี่ยการ turn heel ของนางถ้ามันมีเนื้อเรื่องที่ดีน่าสนใจ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่น่าจับตามองพอดู ในด้านของ Bryan Danielson แล้วก็ เอ็ม เจ เอฟ นะครับ เรามองว่าจริงๆเนี่ยทั้งคู่คงมีตารางชิงแชมป์อยู่แล้วแหละ แล้วเราก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเดาออกนะครับ แต่ว่าการออกมาบอกกับคนดูว่าเฮ้ยใน Dynamite เนี่ย Bryan Danielson จะขึ้นปล้ำทุกสัปดาห์หลังจากนี้นะ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นการเรียกเรตติ้งเรียกคนดูเข้ามาดูโชว์เฉยๆนะครับ เป็นเหมือนกับแบบว่าการันตีอะนะว่า Bryan Danielson เนี่ยจะจะเจอกับนักมวยปล้ำทุกๆสัปดาห์นะครับ แล้วพอมันเป็นนักมวยปล้ำที่ เอ็ม เจ เอฟ เลือกมาเนี่ยแต่ละคนก็จะต้องมีฝีมือมีความท้าทายแน่นอน นั่นหมายความว่าตัวแมตช์ในทุกๆสัปดาห์อย่างน้อยจะต้องมีแมตช์ของ Bryan Danielson ที่ทำออกมาได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ ก็เป็นการเรียกคนดูให้มาดูโชว์ในทุกๆสัปดาห์นั่นแหละ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ work ในงานของธุรกิจของมวยปล้ำก็แล้วกันนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ aew Dynamite นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ